คือเรื่องของเรื่องมันเป็นที่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาทำงาน
อืม
นะครับแล้วเขาอายุประมาณสัก30กว่า40นี่แหละแต่เขาอะมีสามีที่อายุมากกว่า ประมาณสัก50กว่าแล้ว เขาก็ไม่ค่อยได้ทำมาหากินอะไรนะครับส่วนเมียเนี่ย ก็ขายของทุกวัน
อ่า
นะครับเขาก็มีอาการเหนื่อยล้า
อืม
แล้วก็มีปัญหากันมาตลอด เรื่องของเรื่องก็คือผู้ชายคนนี้ พร้อมจะจัดหนักเมียตลอดเวลา ไม่รู้ว่า เพราะอะไร นะครับ
เขาไปคึกอะไรมา
ไปคึกอะไรมาก็ไม่รู้
อืม
เอะอะก็จะเอาอย่างเดียวแต่ถ้าไม่ให้
อ่ะ
เขาก็จะด่า
อ๋อ
จะด่า
ครับ อันนี้พี่จะขออนุญาตสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์เพื่อนำไปใช้เป็น นำเสนอข่าวเนาะ
ได้ค่ะ
ครับหนูยินดีไหม
ยินดีค่ะ
ครับน้องครับ ปัญหาที่หนูหนักใจที่ว่าสามีแบบมีอะไรด้วยบ่อยเนี่ยมันบ่อยขนาดไหนยังไงอะน้อง
ถ้าเป็นช่วงการคบกันแรกๆก็ ถ้ามี30วันก็จะต้องได้30วันหรือ25วัน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่พอหลังๆมา
แบบ
มันมีข้อตกลงเพราะว่าหนูไม่ไหวก็จะทะเลาะกันทุกครั้งแล้วก็เลยเริ่มลดลงมากันเรื่อยๆก็อาจจะเป็น15วัน คือทำทั้ง15วันแต่ว่าไม่ได้ทุกวันก็คือสลับกันจนมันครบ15วันนะคะ
อันนี้เป็นข้อตกลงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือจากลดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งหนูมาทำข้อตกลงคือลดลงมาจนเหลือน้อยค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีน้องก็มันจะมีปัญหามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเรื่องการหลับนอน
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยโอ้โห น่าเห็นใจก็น่าเห็นใจคุณผู้ชมคะมีสาวระยองรายหนึ่งถูกสามีพลังม้าคุณผู้ชมคะจัดหนักจัดเต็ม30วันไม่พักไม่มีวันหยุดราชการไม่มีวันหยุดนะคะตอเลิก เธอบอกว่าอยากเลิกแต่ว่าเลิกไม่ได้นะคะเพราะว่าเธอโดนขู่จะพาลูกหนีก็ไม่รู้จะทำยังไงค่ะหนูควรจะทำยังไงดีอยากจะขอคำแนะนำเหลือเกินค่ะเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะถ้าใครไม่เจอกับตัวเองเนี่ยก็คงจะไม่เข้าใจนะคะมีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าคุณแมนสะพานบุญบ้านเพเขาออกมาโพสต์ข้อความค่ะระบุบอกว่าเมื่อผัวเนี่ย ไม่ทำมาหากินจะจัดหนักเมียไม่หยุดหย่อนเลยเมียเขาเนี่ยอยากจะเลิกผัวก็อ้างอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเมียเลิกเนี่ยก็จะเอาลูกไปนะอย่างนั้นอย่างนี้เมียเครียดค่ะคือกลัวว่าจะเอาลูกไปด้วยอะไรด้วยนะเครียดไม่รู้จะต้องทำยังไงมันมืดแปดด้านคุณผู้ชมค่ะแล้วร่างกายก็จะไม่ไหวโอ้โหผัวก็ไม่ทำอะไรก็จะทำอย่างเดียวเลยไม่รู้จะหาทางออกแบบไหนไม่รู้จะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีจนกระทั่งทางด้านของคุณแมนสะพานบุญบ้านเพเนี่ยเขาก็รับเรื่องนะคะก็เลยออกมาเล่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยบอกว่า น้องคนนี้เขาทักมาแชทมาปรึกษาปัญหาครอบครัว คือเขาบอกว่าสามีเขาเนี่ยไม่ทำงานจะจัดหนักอย่างเดียวเลย น้องเขาก็เลยเหนื่อยจากการทำงานมา แล้วก็ต้องยังมาแบบถูกจัดหนักอีก เขาทุกข์ใจเหลือเกินเรื่องนี้ถ้าจะเลิกยังถูกสามีขู่ว่าจะพาลูกหนีอีก เราก็ไม่รู้จะให้คำปรึกษายังไง เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัว อยากจะให้เขาคุยกัน ไม่อยากให้เลิกกัน ก็เลยนำข้อมูลเนี่ยไปโพสต์ผ่านทาง Facebook ชาวจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องคนดังกล่าวนะคะ สาวรายดังกล่าวเนี่ยคือ สมมุติแล้วกันเนาะชื่อว่านางสาวเออายุ 30 ปีเธอเหมือนว่าเธอก็เล่าเนี่ยค่ะ บอกว่าช่วงแรกที่เหมือนมีซัมติงกันนะคะเขาก็จัดหนักเลย 30 วันเต็มแม็กเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักทั้งนั้น เธอก็ยอมรับด้วยความที่ รักนะคะ เธอก็เลยรู้สึกว่ายอม แรกๆอะยอม คุณผู้ชมมันก็ยังไหวอยู่ กระทั่งต่อมาเธอรู้สึกว่าเธอเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ ขอต่อรองแบบ พี่หนูไม่ไหวแล้วอะต่อรองได้ไหมลดเหลือ 25 วันได้ไหม 15 วันก็ได้ จนล่าสุดเหลืออาทิตย์ละ 2 วัน คือเธอบอกว่าเธอต้องทำงานคุณผู้ชม เธอบอกทั้งเหนื่อยด้วยบางครั้งเนี่ยอยากกลับมาอยากจะพักผ่อนนะคะ คือพอไม่ยอมเขาก็จะใช้คำพูดแทงใจดำเดี๋ยวจะไปมีคนอื่นบ้างแหละ จะนอกใจบ้างแหละ ที่สำคัญขู่ว่าถ้าหนูเลิกเนี่ยเขาจะพาลูกสาวอายุ2 ขวบเนี่ยหนี แล้วเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ขู่เคยพาลูกหนีมาแล้วครั้งหนึ่งด้วย ถึงขั้นขึ้นโรงพักกันเลยโหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต เธอก็เลยบอกว่าเธอทุกข์ใจมากนะคะ มัน โอ้ยคนอยากพักอะคุณผู้ชมทำงานมันเหนื่อยๆนะ อยากจะหาทางออกของเรื่องนี้ว่าจะทำยังไงดี ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องทุกข์ใจของหญิงสาวรายนี้อย่างมาก แล้วก็เธอก็บอกว่าถ้าใครมีผู้รู้หรือว่าใครมีคำแนะนำอะไรดีๆเนี่ยก็ยินดีนะ เพื่อเป็นตัวเลือกในการแก้ไขปัญหาให้กับน้องคนนี้ ซึ่งแน่นอนว่าหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกแชร์ออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแนะนำ บางคนบอกว่าเราเคยเป็นนะ เขาบอกจะเป็นพ่อแบบเหมือนแบบว่าเขาเป็นพ่อจะทำอะไรก็ได้ ทุกวันนี้มันไม่เห็นทำอะไรได้เลยค่ะ แค่มันไม่เห็นลูกนานๆ มันก็ลืมไปเองค่ะ อย่าให้เอาลูกไปเป็นอันขาดคือหมายถึงให้คนเลี้ยงเนี่ยเหมือนว่าปกครองดูแล แล้วก็เอาผัวตัวเองแหละไปรักษา แยกผัวออกอะแยกผัวออกแล้วก็ไปแจ้งพม.อะไรเงี้ยไปแจ้งพม.จังหวัดค่ะเหมือนจะมีบ้านพักพิงแม่และเด็กอ่อนไปอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าผัวยึกยักอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เขาเนี่ย แจ้งร้องทุกข์ฟ้องเอา อันเนี้ยนานกว่าจะตัดสินเด็กก็จะปลอดภัย แล้วก็จะได้อยู่กับคนดูแลเก่าอะไรแบบเนี้ยนะคะ เราก็จะไม่ถูก ปุ้ย่ำปุยีเนาะอย่าให้เด็กเนี่ยเป็นประกันอย่าเอาเด็กอะไปเป็นประกันให้เขาใช้เป็นวิธีขู่แล้วก็ มันจะทำให้เราถูกปู้ย่ำปู้ยีไปเรื่อยๆนะคะบางคนก็บอกว่าถ้าทนไม่ไหวเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องแยกย้ายส่วนลูกเนี่ยก็ต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้มันเหมือนจะดูฟังก็แบบพลังม้ามันก็ดูคึกเธอเหลือเกินนะคะแต่กับคนที่ทำงานด้วยแล้วก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยเนี่ยเธอไม่ไหวจริงๆเธอไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตัดสินใจโพสต์ถามซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าใครมีคำปรึกษาดีๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามาแนะนำเธอได้ค่ะ
ไม่ไหวอยากเลิกพออยากเลิกปุ๊บเขาเอาเรื่องลูกมาขู่
อืม
ว่าถ้าเลิกกับกูก็เอาลูกไปนะ
อ๋อเขาขู่ว่าถ้าเลิกอะเขาจะเอาลูกหนี
ใช่ทีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงด้วยข้อกฎหมายเขาก็ไม่รู้
อืม
ว่ามันจะไปยังไงเขาก็เป็นห่วงลูกเขาลูกเขาเขาก็เลี้ยงของเขามาตั้งแต่เด็ก
ครับ
ตอนปัจจุบันก็ยังเลี้ยงอยู่
ครับ
ดูแลอย่างดีแต่เขาจะทำยังไงให้จะให้เลิกกันได้
อืม อืมเขาก็เลยโทร
โทรมาปรึกษาใช่ทักแชทมาปรึกษาท
ทักแชท ทักแชท อืม
ีนี้ ไอเราเขาเห็นเขาเป็นผัวกับเมียกันอยู่เราจะไม่ให้เขาเลิกกันมันก็ไม่ถูกต้อง
อา ครับ
มันก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยไปโพสต์นะฮะเรื่องนี้ไปโพสต์ถาม
ๆอา แล้วชาวเน็ต
ชาวเน็ตก็บอกว่าให้เลิกกันให้หมด
ว่าไงบ้าง อืม
บางคนก็บอกว่า ให้ไปจัดหนักกับหมามั่งอะไรมั่ง
อืม
หลายๆอย่างนะครับมันดูน่าหนักใจแทนเขาเหมือนกัน
อืม
นะครับก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ก็เลยมันนำไปเรื่องนี้ไปโพสต์ครับ
ครับ เบื้องต้นก็คือเขาทุกข์ใจเรื่องสามีแบบมีอะไรด้วยแบบ
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่า
เหมือน
จะเลิกก็คือจะขู่ว่าจะเอาลูกหนีใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยปัญหาที่เขาเครียดอยู่อ่ะ
อืม
มีอยู่สองเรื่องคือเรื่องลูกกับเรื่องไอ้จัดหนักนี่แหละ
ครับ อืม
นะครับทุกวัน
นานยังพี่ที่ว่าเขาจัดหนักอะไรกับ
เขาคงจะจัดหนักกันมานานแล้วครับจนผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหวเพิ่งทักมาหาเราเมื่อวานนี่เองเมื่อวานซืน
อ๋อ อืม ครับ
นะครับก็เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมัน
เป็นเรื่องครอบครัวใช่ไหม
เป็นเรื่องของครอบครัวครับเราก็อยากจะให้ ประชาชนเนี่ยที่เขาดูอยู่นะก็ให้เขาออกความคิดเห็นมาหน่อยเราก็เลยนำเรื่องนี้ไปโพสต์
อืม คือณตอนเนี้ยคือสิ่งที่หนูอึดอัดใจมากเลยคือเรื่องอะไรบ้างครับหลัก
ค่ะ จะเป็นเรื่องหลับนอนค่ะแล้วก็ เรื่องค่าใช้จ่ายหนูจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่เพราะว่า เขาก็ไม่ได้เต็มที่กับหนูอยู่แล้วแต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องหลับนอนแล้วก็เรื่องลูกค่ะเพราะว่าทุกครั้งถ้าจะมีปัญหากันหรือทะเลาะกันเขาก็จะประมาณว่า เขาจะเอาลูกไป
ๆอืม
คือเขาขอลูกไปอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเหมือนกับ
แล้วมันทำให้หนูเลยไม่กล้าตีตัวออกห่างจากเขาเพราะว่า กลัวเขาถ้ามันเลิกกันไปหรือว่าเขาออกไปเงี้ยก็กลัวเขาจะมาเพราะว่าเขาอยู่ในแถวเนี้ยค่ะเขาก็จะมาดักดูลูกบ้างอะไรบ้างบางทีหนูขายของหนูก็กลัวแบบบางทีเขามาอุ้มไปบ้างเพราะเขาเคยอุ้มไปแล้ว
อืม น้องอายุกี่ขวบครับ
ได้2 ขวบค่ะ
เป็นผู้หญิงผู้ชายครับน้อง
เป็นผู้หญิงค่ะ
ครับคือ สิ่งที่หนูเป็นกังวลใจ มากที่สุดตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามีการเลิกกันคือเขาขู่ว่าจะเอาลูกหนีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคือเขาจะเอาลูกไปอย่างเดียวคือเขาไม่ยอมอะค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาหนนึงแล้วแล้วก็ขึ้นโรงพักกันไปแล้วครั้งหนึ่ง
เออเป็นมานานยังครับหนูที่ว่า หนูกับเขาเนี่ยมีปัญหากันเรื่องแบบหลับนอนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอะไรพวกเนี้ยครับ
จะเป็น หลังจากคบกันได้ประมาณสัก1 ปีค่ะแล้วก็เข้าปีที่2 3 4 5เนี่ยค่ะเพราะว่ามันเข้าปีที่5แล้ว5 ปีแล้วค่ะ
อืม
ปีแรกไม่ค่อยมีปัญหากันเพราะว่าหนูยอมทีนี้กับการคำว่ายอมของเรามันเลยกลายทำให้เขาเคยชิน
อืม คือยืนยันเลยใช่ไหมว่า30 วันเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย30 วันก็คือทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือมีทุกวัน
อืม
25 วันบางทีก็25 วันบ้าง30 วันบ้าง
หลังๆมาก็เลยมีข้อตกลงว่าเหลือลดเหลือ15 วัน
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูทำงานเนอะหนูก็ผู้หญิงเรามันเหนื่อยอ่ะมันก็เลยมันไม่ค่อยหนูก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องบนเตียงเท่าไหร่
อืม ครับ
เป็นคนไม่ชอบอยู่แล้วอะค่ะพี่
สุดท้ายเนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือ สองอาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์ละ2 วัน
อาทิตย์หนึ่ง2 ครั้งใช่ค่ะ
เออๆแต่คือหนูก็พูดง่ายๆว่าบางทีเราก็อยากต้องการพักผ่อนอะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูทำงานด้วยเลี้ยงลูกด้วยขายของด้วยเลี้ยงลูกด้วยมันเลยทำให้เราเหนื่อยแล้วการบางครั้งอ่ะการพูดการจาของเขามันก็จะเหมือนดูถูกเราอะพูดไม่อายเนาะพูดความจริงก็คือเหมือนทั้งที่หนูไม่เคยนอกกายนอกใจ5
อืม โอ้โห
ปีน่ะไม่เคยเลยแต่เขาก็จะมองว่าหนูแวบบ้าง ไปมีอะไรกับคนอื่นบ้าง
อ๋อ คือมันก็เป็นคำพูดที่บั่นทอนจิตใจเราเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เครียดก็เลยมาขอคำปรึกษาจากพี่แมนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะว่า
อืม
ถ้าเรา เกิดเหตุการณ์อย่างนี้อีกเพราะว่ามันเกิดเรื่องขึ้นโรงพักไปหนหนึ่งแล้วไงคะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็คิดว่าเขาบอกมาขอกลับตัวกลับใจใหม่แต่มันก็ยังเป็นปัญหาเดิมอีก
อืม
มันไม่
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ